โอ้ยโอเคครับผมสวัสดีพี่น้องประชาชนที่น่ารักทุกคนทางบ้านนะครับ สวัสดีคนดูนะครับผมนะใครเข้ามาดูก็อ๋อกดติดตามให้ด้วยนะครับท่านผู้ชมครับอ่ะเดี๋ยววิดีโอนี้ผมจะไปขับ เจ ซี บี นะครับท่านผู้ชม อ่าเดี๋ยวขับรถไปเอาดินไปเทนะครับ ไป เดี๋ยวจะขับ เจ ซี บี นะครับท่านผู้ชมครับก็ เอ่อเดี๋ยวเดี๋ยวจะเวลาก่อนดิ มันมึนอะไรของมันเนี่ยเฮ้ย ขับ เจ ซี บี นะครับแล้วก็จะทำการเขี่ยดินตรงบริเวณนี้นะครับออกแล้วก็ตักดินออกนะครับท่านผู้ชม เปลี่ยนเปลี่ยนรถกันขับกันบ้างเปลี่ยน เขาเรียกว่าเปลี่ยนขับไปเรื่อยๆอ่ะไม่ใช่ขับแต่คันเดิมนะครับผม เดี๋ยวจะไปย้ายลิฟต์แฮมาเอ่อดูซานก็ได้เดี๋ยวไปย้ายดูซานมาตักดินวิดีโอหน้า ชืบโอเค จะลงทำไมจะลงทำไมดัมอีกดิดัมอีกดิ ปึ๊บเอาละมา อุ้ย ดังอย่างวะเอาแล้วผมเลี้ยวมาทำไมเนี่ยฮะ มันมึนอะไรของมันเนี่ยโอ้ยหนอ จะเลี้ยวมาทำไมโอ้นั่นไงจะเลี้ยวมาทำไม โอ้ยหนอ อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย โอเค แล้วก็อีกหนึ่งคัน ไม่ใช่ ไป ทำไมอืดจังอ่ะ ก็คือพื้นระดับที่เราจะต้องต้องขุดนะท่านผู้ชม ก็คือพื้นตรงนี้เลยครับนะระดับระดับนะตรงนี้นะครับนี่ ตรงนี้นะครับข้างหน้าเราเนี่ยเนี่ยเลยตรงเนี้ย นะครับผมก็คือเป็นพื้นที่เราจะต้องขุดนะครับให้ได้ ระดับนี้นะดูซิว่ามันสูงขนาดไหน <laughs> สูงชิบหายเลย เออสูงจัดเลยว่ะ ไป ตรงนี้จะเป็นทางที่ผมทำขึ้นเองนะครับ โอ้เรือออกเลยฮะ เดี๋ยวตรงนี้ก็จะเป็นท่าเรืออีกท่าหนึ่งนะครับ สร้างกันหลายท่าซะเหลือเกินนะครับผม แวบ ขออนุญาตจอดนะครับขับ เจ ซี บี กันเลยเอ้าผมขับคันไหนวะเนี่ย โอ้โห โอ้แล้วโหลดแม่งโคตรนานเลยอ่ะโอ้โหแล้วมาขับอะไรคันนี้มันไม่ใช่ หรือขับคันนี้อ่า นะครับผมก็ อ่า part สองนะมันจะเป็นคำว่า part สองนะครับผมอ่ะโอเคเดี๋ยวเริ่มกันเลยครับ ไป โอ้โห เราเลยครับผม ช่วยกันเลย ตอนนี้ผมก็จะเขี่ยนะครับท่านผู้ชม เขี่ยให้มันเรียบๆนะครับผม แต่ว่าเราเห็นมันเลยเส้นเหลืองไปนะครับ อ่ะเขี่ยไปครับเขี่ยไป เราอย่าให้มันเลยเส้นเหลืองนะท่านผู้ชมไม่เอานะ ถ้ามันหมดแล้วเดี๋ยวเราก็จะ หาที่ทิ้งนะครับ หาที่ทิ้งหาเทเททิ้งไปเลย ไม่งั้นก็เทขายอ่ะ จึ๊บโอ้โหลงได้อย่างลึกเลยวะ ลงได้อย่างลึกเลยอ่ะ เดี๋ยวตรงนี้เอาแคทมาล้วงนิดๆหน่อยๆก็หมดแล้วเดี๋ยวตรงนี้ ไม่จำเป็นต้อง เจ ซี บี นะครับ อุ้ยสุดแล้ว เนี่ยตรงนี้เดี๋ยวเอาเขาเรียกว่าเอาแคทมาล้วงนิดๆหน่อยๆนะครับผม เอาแคทมาล้วงนิดหน่อยเนี่ยนิดๆหน่อยๆนะครับ ว่าไปครับผมก็เขี่ยเราเขี่ยก็พอนะครับ อ่า เราเขี่ยก็พอเราไม่ต้องไปทำอะไรเยอะ เขี่ยให้มันเรียบนะครับผม อืม หรือจะลองไปตักดินอะ <laughs> ลองไหม ไม่เอาดีกว่าช้าครับผม ช้ามันช้ามันช้า ให้รุ่นพี่เขาตักไป ตรงนี้มันเลยเส้นเหลืองไปนิดเดียวแคทล้วงก็หมดแล้วนะ เจ ซี บี นี่นานที่ผ่านกว่าจะหมด มาฝั่งนี้อีกนะครับ อุ้ย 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 ชึบเอาละ จวดครับผม เอ้ยขับ เจ ซี บี ชิวๆเลยครับ อ่าขับ เจ ซี บี ชิวๆแต่ว่าที่ที่เทมันน้อยนะครับตรงนี้ ที่ขุดมันเยอะไปหน่อยครับผม ที่เทมันน้อยมาก เราจะตักโยนทิ้งทะเลก็ได้นะท่านผู้ชม <laughs> ถ้าเราขี้เกียจนะ ตักโยนทิ้งก็ได้นะ ได้เหมือนกัน ปั๊บ ไม่ใครขับ เจ ซี บี นี่ ผมมองว่าแบบ ชิลมากเลยเนาะไม่ต้องกดดันนะครับ แค่เขี่ยดินนะครับ เงียดอ่า อุ้ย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  เสร็จแล้วเสร็จแล้วแค่นี้แหละ มืดเร็วจังวะค่ำแล้วแป๊บเดียวก็ค่ำแล้ว ตรงนี้คือจะขุดหมดเลยนะครับหลังเส้นเหลืองนี่คือจะลึกลงไปเลยนะท่านผู้ชม อนาคตนะ อนาคตคือจะลึกบึ้ดลงไปเลยนะครับผม ขุดดินช่วยนี่ไหม <laughs> ท่านผู้ชม ขุดดินช่วยแคทไหมหรือว่าจะจอดไว้ตรงนี้แล้วก็ เอ่อจอดไว้ตรงนี้แล้วก็เอาลิฟแฮร์มาช่วยดูซาน ผมว่าตักดินมันมันมันช้าไปอ่ะ ถ้าเอา เจ ซี บี ตักดินนะผมว่ามันช้ามากนะครับผม มันช้าจัดๆเลยเพราะว่ามัน เออมัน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 บุกี้มันเล็กเนาะท่านผู้ชมเนาะผมก็เลยไม่ไม่ ไม่เอาไปตัก โอ้โห กด <laughs> กดเอ็กซเรย์ดูทีไรแม่งท้อตลอดเลยมัน แดงเถือกเลยท่านผู้ชม เอามามาถอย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 โอ้ยหนอจะติดทำไมปะโถเอ้ย ตอนแรกผมว่าจะทำทางลงฝั่งนี้ด้วยนะ ไม่ต้องเอาไปทำฝั่งนู้นแล้ว เอ้ยนี่ไงที่เทอีกแล้วใช่ไหมเออนี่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 มาเทฝั่งนี้อีก เทฝั่งนี้อีกเทฝั่งอุ้ยอุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โหติดอีกแล้วเหรอ โอ้อะไรของพี่เนี่ย ลุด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  โอ้มึง อะไรของพี่เนี่ยลูกพี่เอ้ย ผมต้องงงกับพี่จริงๆเลย นี่ดูดูดิดูดูดูพี่ใหญ่นี่ดู เออ ดูนี่ดู โอ้โห ไม่ได้เรื่องสักคู่ไม่ได้เรื่องสักคัน เออเป็นหนามแบบนั้นวะเนี่ยโอ้โห อ่าถอยไปครับทุกผู้ชม ถอยไปครับถอยมา เอา ตามจริงถอยก่อนต้องไปอยู่ในไม่ใช่เหรอ อ่าโอเคไม่เป็นไร ถอยครับถอย มาทีนี้ก็ยาวครับผมยาวไปครับผม เอ้ยหนอ เห็นงานแล้วมันท้ออ่าผมจะตักไปเรื่อยๆแล้วนะท่านผู้ชม เพราะอันนี้ผมออกเกมเข้าใหม่แล้วมันดินมันเต็มแล้วไม่ไม่ไม่หกแล้ว ก็จะตักได้เร็วกว่าเดิมนะครับ โอ้โหเราต้องลงชั้นสองอีกซะด้วยนะประเด็นน่ะ อือดินตรงนี้ก็เหลืออีกเยอะ เหลืออีกอย่างเยอะเหลืออีกเยอะอีกเยอะ อีกเยอะมากท่านผู้ชมอีกเยอะมากอะไรวะเนี่ย ไม่กลัวดินพังเลยเหรอวะเนี่ย อืออือ อือว่าไปครับผมว่ามา ไปดูไปชิวๆแล้วกันนะท่านผู้ชมนะ เรื่อยๆแล้วกันนะครับผม งานใหญ่ๆแบบนี้ โอ้ถ้าเกมนี้ไม่มี แคทหรือรถที่ใหญ่ๆนะคือจะนานมากเลยนะท่านผู้ชม นี่ขนาดมีแคทยังนานอ่ะ ใครเล่นคนเดียวแนะนำให้ อ่ารับงานเป็นระดับโลนะครับท่านผู้ชม ถ้าระดับไฮคือ หนักจัดๆเลยท่านผู้ชมหนักมากๆถ้าระดับไฮอ่ะ มันหนักจริงๆครับ ไป โอเคท่านผู้ชมเดี๋ยววิดีโอนี้ปิดไว้เพียงเท่านี้เนาะเดี๋ยววิดีโอหน้าจะพาท่านผู้ชมมาเทดินตรงนี้เพราะว่ามันมีพื้นที่ว่างอยู่นะครับนี่ ตรงนี้นะตรงนี้นะโอเคนะเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ อ่าเหนื่อย